สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเตรียมถล่มเวเนซุเอลา แต่สหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ละทิ้งความเคลื่อนไหวของรัสเซียกับเบลารุสในการซ้อมรบ Zapad 2025 ครับ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวเมื่อวันที่ 15 กันยายนครับว่า สหรัฐได้โจมตีเรือลำที่ 2 ของเวเนซุเอลาและสังหารผู้ต้องสงสัยก่อการร้าย 3 คน ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นผู้ขนยาเสพติด ส่งผลให้รัฐบาลของเขาขยายสงครามต่อต้านกลุ่มยาเสพติด และใช้กำลังทหารที่ร้ายแรงเพื่อหยุดยั้งพวกเขา ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแทบไม่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการโจมตีในครั้งนี้ โดยระบุในโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่า การโจมตีครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งของเขา และเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในช่วงเช้า โพสต์ดังกล่าวมาพร้อมกับคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นเรือซึ่งดูเหมือนจะจอดนิ่งอยู่ และถูกโจมตีจนเกิดเพลิงลุกท่วม การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายค้ายาที่ได้รับการยืนยันจากเวเนซุเอลาอยู่ในน่านน้ำสากล และกำลังขนยาเสพติดผิดกฎหมาย อาวุธอันตรายที่ทำลายชาวอเมริกัน มุ่งหน้าไปยังสหรัฐอเมริกา ทรัมป์เขียนบนทรัธโซเชียล การประกาศโจมตีของทรัมป์ดูเหมือนจะใช้ถ้อยคำที่สื่อถึงเหตุผลว่าการโจมตีครั้งนี้มีพื้นฐานทางกฎหมาย ซึ่งเป็นประเด็นที่กลายเป็นแหล่งวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในกรุงวอชิงตัน หลังจากปฏิบัติการต่อต้านเรือขนส่งยาเสพติดลำแรกที่ถูกกล่าวหาของเวเนซุเอลาเมื่อต้นเดือนนี้ ซึ่งนั่นมันฆ่าชีวิตผู้คนไป 11 ราย ฝ่ายบริหารของทรัมป์ได้แจ้งให้รัฐสภาทราบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับว่า การโจมตีครั้งแรกนั้นถูกต้องตามกฎหมายภายใต้อำนาจตามมาตราที่ 2 ของประธานาธิบดี เนื่องจากเกี่ยวข้องกับเรือที่เชื่อมโยงกับแก๊งเทรนดีอารากัว ซึ่งทรัมป์กำหนดให้เป็นองค์กรก่อการร้ายต่างประเทศ และการโจมตีเรือลำที่ 2 นี้ก็เช่นกัน ทรัมป์ก็คงอ้างมาตราที่ 2 เช่นเดิม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจาก 1 วันที่เรือพิฆาตสหรัฐอเมริกาได้ส่งหน่วยนาวิกโยธิน 18 นาย ขึ้นเรือประมงจับปลาทูน่าของเวเนซุเอลา และควบคุมลูกเรือ 9 คนไว้ราว 7-8 ชั่วโมง และหลังจากการตรวจค้นแล้ว พวกเขาก็ปล่อยตัวไป การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่อีกซีกโลกหนึ่งสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนาโต้กำลังรับมือกับการรุกรานของรัสเซีย โดยมีการซ้อมรบ Zapad 2025 ที่จะสิ้นสุดลงในวันนี้ครับ การซ้อมรบดังกล่าว มีทหารรัสเซียและเบลารุสประมาณ 30,000 นายเข้าร่วม ซึ่งคำว่า Zapad แปลว่าตะวันตก นั่นก็คือการซ้อมรบเพื่อจำลองการโจมตีจากเบลารุสสู่โปแลนด์และลิทัวเนียบริเวณเมืองสุวันกี ในการซ้อมรบดังกล่าวสหรัฐอเมริกาได้ส่งทหารไปสังเกตการซ้อมรบดังกล่าวด้วย ด้านวิกเตอร์ เครนิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเบลารุส ได้บอกกับเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาที่มาเยือนว่า พวกเขาสามารถพิจารณาสิ่งใดก็ได้ที่คุณสนใจ เครนินกล่าวว่า การปรากฏตัวของทหารอเมริกันที่สนามฝึกในเบลารุสเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ ใครจะคิดว่าเช้าวันใหม่ของการฝึก Zapad 2025 จะเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร กระทรวงกลาโหมเบลารุสกล่าว กระทรวงได้ออกแถลงการณ์ระบุถึงการเข้าร่วมของเจ้าหน้าที่สหรัฐท่ามกลางตัวแทนจาก 23 ประเทศ รวมถึงสมาชิกนาโต้อีก 2 ประเทศคือ ตุรกีและฮังการี กระทรวงเผยแพร่ภาพที่แสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา 2 นายในเครื่องแบบกำลังขอบคุณเครนินสำหรับคำเชิญและจับมือเขา เราจะแสดงทุกอย่างที่คุณสนใจ อะไรก็ได้ที่คุณต้องการ คุณสามารถไปที่นั่นเพื่อดูและพูดคุยกับผู้คนได้ เครนินบอกกับพวกเขา เจ้าหน้าที่สหรัฐปฏิเสธที่จะพูดคุยกับนักข่าว ซึ่งก็เป็นคำถามว่าฮังการี ตุรกี และสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นชาติสมาชิกนาโต้ส่งทหารเข้าไปทำอะไรแน่นอนครับว่าฮังการีทำตัวเหมือนกาฝากของนาโต้เรียกว่าค้านแทบจะทุกเรื่อง แถมยังถูกยูเครนตัดเส้นทางส่งก๊าซจากรัสเซียอยู่ในขณะนี้ ส่วนตุรกีนั้นครับ ก็เป็นนกสองหัว พร้อมที่จะรับผลประโยชน์จากทั้งสองฝ่าย แล้วสหรัฐอเมริกาล่ะ ส่งทหารเข้าไปเพื่ออะไร ด้านอินเดียได้ส่งทหาร 65 นาย เข้าร่วมการซ้อมรบดังกล่าว โดยอินเดียกำลังถูกกำแพงภาษีจากสหรัฐอเมริกา 50%จากการซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซีย และมีแนวโน้มว่าอินเดีย รัสเซีย และจีนจะร่วมมือกันในเรื่องนี้ ซึ่งหากการเข้าไปสังเกตการซ้อมรบของสหรัฐอเมริกา สถานการณ์จำลอง Zapad 2025 เกี่ยวข้องกับการรุกรานเบลารุสของฝ่ายตะวันตกที่จินตนาการไว้ โดยใช้กำลังรบจำนวนน้อยกว่าการรุกยูเครนในปีคศ 2022 มาก แต่การประสานงานอย่างใกล้ชิดระหว่างกองกำลังรัสเซียและเบลารุส ซึ่งรวมถึงยานเกราะ เครื่องบินไร้คนขับ ระบบป้องกันทางอากาศ และทรัพยากรทางทะเล ก็ถือเป็นโอกาสอันดีสำหรับการรวบรวมข่าวกรองของสหรัฐ ในขณะเดียวกัน ในระหว่างการซ้อมรบดังกล่าว อังกฤษได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนแบบ P-8 โพไซดอนไปบินรวบรวมข่าวกรองตลอดพรมแดนเบลารุส เส้นทางการบินแสดงให้เห็นครับว่าเครื่องบินโพไซดอนหมายเลขประจำเครื่อง ZP809 กำลังบินขึ้นและลงตามแนวชายแดนด้านโปแลนด์กับคาลินินกราดซึ่งเป็นดินแดนแยกของรัสเซียทางตอนเหนือ และเบลารุสทางตอนใต้ เครื่องบิน P-8 ปฏิบัติการจากฐานทัพอากาศลอสซิเมาในสกอตแลนด์ P-8 เป็นแพลตฟอร์มแบบหลายภารกิจที่มีขีดความสามารถด้านข่าวกรองเฝ้าระวัง และลาดตระเวน ISR ที่ครอบคลุม ซึ่งมีความสำคัญเท่าเทียมกันสำหรับภารกิจทั้งบนบกและในน้ำ แม้จะไม่มีการดัดแปลงใดๆก็ตาม ชุดมาตรการสนับสนุนทางอิเล็กทรอนิกส์ ESM มาตรฐานของ P-8 ก็ช่วยให้สามารถทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลข่าวกรองทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก และลำดับการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ กองทัพเรือสหรัฐได้ดัดแปลงเครื่องบินแบบ P-8 จำนวนหนึ่งสำหรับภารกิจ ISR เฉพาะทาง เช่นระบบเรดาร์ลับ AN/APS 154 Advanced Airborne Sensor หรือ AAS แม้จะไม่มี AAS กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาก็ยังใช้เครื่องบินแบบ P-8 เป็นประจำ เพื่อปฏิบัติภารกิจรวบรวมข้อมูลข่าวกรอง ซึ่งยังไม่แน่ใจครับว่า เที่ยวบินดังกล่าวนี้จะรวบรวมข่าวกรองอะไรบ้าง แต่จากเส้นทางการบินก็พอจะอนุมานได้ครับว่า กิจกรรมการซ้อมรบในคาลินินกราดและเบลารุสในขณะนี้ หมายความว่ามีจุดสนใจมากมายสำหรับนาโต ซึ่งอย่าลืมครับว่าการซ้อมรบ Zapad 2021 ในอดีต ถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งในการคุ้มกันการเคลื่อนกำลังทหารและอุปกรณ์ทางทหารไปทางตะวันตกหลายเดือนก่อนที่มอสโกจะเปิดฉากโจมตียูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผู้นำนาโต้ได้ประกาศรายละเอียดของภารกิจใหม่ นั่นก็คือภารกิจ Eastern Sentry โดยการส่งเครื่องบินแบบ F-16 2 ลำ และเรือฟริเกตต่อต้านอากาศยานของเดนมาร์ก เครื่องบินลาฟาล 3 ลำจากฝรั่งเศส และเครื่องบินยูโรไฟเตอร์ 4 ลำจากเยอรมนี เครื่องบิน F-35A จากอิตาลีและเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีฐานทัพอยู่ในเอสโตเนียและโปแลนด์ตามลำดับ ได้ถูกส่งไปประจำการเพื่อช่วยป้องกันปีกตะวันออกของนาโต้แล้ว ซึ่งบริเวณเมืองสุวานกีของโปแลนด์ ริมพรมแดนลิทัวเนีย เชื่อว่าเป็นจุดฮอตสปอตที่รัสเซียและเบลารุสต้องการครอบครองเพื่อเชื่อมต่อคาลินินกราดของรัสเซีย แน่นอนครับว่าที่นี่จะเป็นศึกใหญ่ สมรภูมิเดือดอีกแห่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ